การเคหะแห่งชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐที่มาดูด้านที่อยู่อาศัย การเคหะจะลดค่าเช่าของที่อยู่อาศัยให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้มีรายได้น้อย เพื่อจะยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย
อยู่ได้เดือนนึงผมมันสะดวกสบายครับผมใกล้โรงเรียน2ใกล้โรงพยาบาลครับผมอยู่ตอนนี้ประมาณตกประมาณ2,400ครับผมก็โอเคครับผมถูกครับ
การเคหะได้รับนโยบายจากรัฐบาลเนี่ยให้เรามากำกับดูแลหรือสร้างที่อยู่อาศัยให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง เพื่อจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย เรามีอาคารเช่าอยู่เดิมเนี่ย ประมาณ 60,000 ยูนิต แต่ว่าเราก็ให้เอกชนเช่าเหมาไป เราก็มาดูว่าสัญญาที่หมดแล้ว
ครับ
ก็จะขอรับคืนจากเอกชน 32,000 ยูนิต การเคหะก็ลงมาบริหารเอง สิ่งที่การเคหะจะช่วยได้ก็คือลดค่าเช่าของการเคหะแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับค่าเช่าที่ถูกลงสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ หากท่านยังไม่มีที่อยู่อาศัย หรือท่านเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย เดินมาหาเราครับ เรามีทั้งอาชีพ มีทั้งบ้านราคาถูกในแต่ละจังหวัด โครงการใหม่ที่เราเริ่มต้นในปีนี้มีอีก 7 โครงการนะซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาใน 7 จังหวัด อันนี้เราทำเพื่อ support จริงๆ แล้วก็เสร็จในปีนี้ตามนโยบายของท่านนายกนะครับ
ในส่วนของการออกแบบโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย ตอนนี้ที่ทำก่อสร้างไปแล้ว 7 พื้นที่ มันก็มีที่นี่ที่สมุทรสาครนะครับแล้วก็มีลำปาง
สมุทรสาคร
อุบลราชธานี
อุบล
สุรินทร์ มหาสารคาม กาญจนบุรีครับ แล้วก็นครสวรรค์ ส่วนใหญ่จะอยู่ในแหล่งชุมชน และก็ใกล้แหล่งงานครับผม โครงการกระทุ่มแบนมี 4 อาคารด้วยกันนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี่ 196 หน่วยครับแล้วหลักการออกแบบของโครงการเนี่ยจะเป็นในรูปแบบสถาปัตยกรรมประยุกต์นะครับ โดยให้มีความเป็นร่วมสมัยมากขึ้น แต่ละห้องพักก็จะมีบานเกล็ดระบายอากาศ ลมมันจะเข้าได้ทุกทิศทุกทางเพราะฉะนั้นจะมั่นใจได้ว่าอาคารเนี่ยจะไม่ร้อน
ครับ
ในโครงการเนี่ยเราจะจัดเตรียมพื้นที่สวนสาธารณะให้ในการจัดพื้นที่สวนต้องให้มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้ๆกับอาคาร ผู้ที่อยู่อาศัยนี่สามารถจะเข้าถึงได้ง่าย และสามารถที่จะออกกำลังกาย แล้วก็มีป้อมยามที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้สำหรับโครงการ ในโครงการเนี่ยเราได้ออกแบบไว้สำหรับผู้พิการ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถที่กำหนดให้อยู่ใกล้อาคารอยู่แล้ว ครับอันนี้จะเป็นห้องในส่วนของผู้สูงวัยนะครับประตูทางเข้าก็จะมีเหล็กดัดไว้ว่าสำหรับความปลอดภัยครับให้สำหรับผู้สูงอายุระดับทางเข้าเราก็ทำเป็นลาดเอียงนะครับให้รถเข็นสามารถเข้าได้นะครับ
รถเข็นขึ้นได้เลย
ใช่ครับ
ห้องนี้ขนาดพื้นที่เท่าไหร่ครับพี่ครับ
ครับขนาด 28 ตารางเมตรนะครับ
28 ตารางเมตร
อยู่ได้เดือนนึงผมสะดวกสบายผมใกล้หนึ่งใกล้โรงเรียนสองใกล้โรงพยาบาลผมอยู่ตอนนี้ประมาณตกประมาณ2,400ผมก็โอเคผมถูกครับ
สะดวก ทำไมเราถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่
หนึ่งคือใกล้ตลาดค่ะแล้วก็มันจะเดินทางสะดวกค่ะแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีที่จอดรถก็โอเคไม่แออัด
ขออนุญาตแอบบุกดูห้องนอนนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะได้
มาชี้ให้ดูหน่อยมาชี้ให้ดูหน่อยบายบายมาชี้ให้ดูหน่อยลูกห้องนอนหนูอยู่ไหน นี่ห้องนอนหนูเปล่า
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ โอ้โหนี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นชีวิตที่ลงตัวมากๆนะได้อยู่กับครอบครัวในราคาที่สมเหตุสมผล ได้เห็นแบบนี้แล้วต้องยืนยันอย่างหนึ่งเลยว่านี่คือสิ่งที่การเคหะแห่งชาติพยายามทำเพื่อพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มด้อยโอกาสอย่างแท้จริงเลยทีเดียว